Abandon ship! Abandon ship! Capitan, you look shorter on land, huh?
โจรเลยว่ะ
Ah! Oh, I did not see you there.
I know.
This is Jody Marshall, F I B Strategic Intelligence.
Former.
A former.
Once the plane is down in the Alamo Sea, we'll need to find the black box and pull it out.
Ah, you need portable sonar equipment. I know a salvage crew that have full set.
Fort Zancudo, home sweet home. About to transport some major tech. Wait, let me rephrase. About to transport some major assets.
Agents of Sabotage ทีมมหากาพย์วินาศกรรม หน้าก็ยังเหมือนโจรอยู่ดีอะ
Abandon ship! Abandon ship!
Bruh.
Jody?
อาจารย์ตัวเองท่าน
Oh,
ผู้เจริญ
I did not see you there.
ซึ่งมาไปด้วย ปัญญา
I know. You got a phone?
มีครับ อ่ะ นี่ครับ
Let me give you a tour.
อ่ะ
Comms, firepower.
โอ้
Yes, that is your terabyte. Went ahead and took the liberty.
ไอ้ยา ที่เก็บเทเล ไบต์ใหม่
The F I B acquired the blueprints not long ago.
น่าจะมีอัป เกรดบ้างละ
I can install the latest tech on yours. I've given you an app that allows access to this operation of ours. You want to work? Just open that or log on to that laptop.
เอาติดตั้งแอปหน่อย
I've already lined up a few jobs.
ได้เลยครับเจ๊
Oh!
โอเคขึ้นมาแบบนี้จะยิงไหมยิงไหมเอ้ายิงยิงทิ้งก่อนครับมาเลยมาเลยเอ้ยโอ้โอ้โอ้เล่นเป็นแถวเลยตูม <laughs> ระเบิดตัวนี้ข้างหนึ่งยิงมาปิ้วเรียบร้อยอ่ะก็จะเจอผมบนเป็นตั้งห้าก่อนรอบนี้เออซ่อนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองเช็คตรงนั้นดิเออว่าเป็นกล้องวงจรปิดหรือแบบอะไรเนี่ยกล้องวงจรปิดอ้าวยิงทิ้งไม่ได้ด้วยแสดงว่าทำอะไรไม่ได้สิเออถ้าโดนนี่คือโดนจับได้เลยนะเออขึ้นนี้เออถูกละเอาละเออถึงที่สักทีอยู่สูงมากเลยติดตั้งระบบแฮกกิ้งซะอืมเออเละรีบออกสนามบินเออจะโดนจับได้อ้าวโอเคผ่านไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างเหลืออีกสองอย่างที่ต้องทำคลิปต่อไปเป็นอุปกรณ์คลื่นโซน่าทำเหอะอ่าแน่เจอรังมันละโอ้โหเยอะซะด้วยหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนโอ้ติดอาวุธหนักซะด้วยพวกเนี้ยโอเคเข้ากำบังหาจุดเล็งหยิบปืนสักกระบอกอ่ะอันนี้ก็ได้วะยิงยิงให้หมดจะใจไม่พอปิ้วไปติดไฟอีกนัดตูมแล้วระเบิด แล้วก็สอยปืนสั้นต่อ ไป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  ไปเคลียร์มาถึงจุดนี้ละ มันอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ไงเออ เปิดหีบเหล็กได้ เฮ้ยกดสิ กดสิ โห อ๋อเปิดละ มาครับ อุปกรณ์คลื่นโซน่า
Once you have little baby sonar, bring it back to Jody.
รับทราบครับคุณพราเบลผมจะส่งไปให้ที่นู่นให้ได้ เอาละแล้วรีบแว้น ยิงศัตรูแล้วโอ้ชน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  โอ้เจ็บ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 ไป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  ไปมันยิงรถนี้เลยครับ เอาชนชนอ้าเจ็บ ผมเจ็บ นายชนเสา โอ้ยปอดแดงเลย ทั้งเสาเหล็กเสาไม้เนี่ย และแล้วก็เสร็จไปอีกอย่างนะเออถือว่าเสร็จสักที เอ่ออันที่สามนี่น่าจะเป็นขโมยเครื่องบิน
Gets. Sending you coordinates.
เครื่องบินตูล่าเออแปลกดี ไอ เมอรี่เวเทอร์ กัดฟันจริงๆเลยเมอรี่เวเทอร์ อันนี้คือผู้ช่วยใช่ไหมเนี่ย ส่งเรือยางชีพตรงนี้โอเคขอบใจนะ เอาละขอใช้แล้วกันนะ อ๋อมันจะไปทางนั้นนะ อ๋อเป็นแพยักษ์ตรงนั้นแล้วมีเครื่องบินจอด กองทัพเยอะซะด้วย ต้องจัดการทิ้งให้หมดละ เพื่อความสะดวก เทพร้อง โอ้ยกว่าจะยิงหมดโดนเกือบตายแล้วแต่แก จอดเข้าลงรถเลยไม่ลงรถลงเครื่องบินสิเออนั่นแหละขอบใจ ออกจากเครื่อง แล้วก็ออกจากสนามบิน โอ้ยผ่านสักที ของสุดท้ายยากจริงๆ เอาละได้เวลาเตรียมแผนการสุดท้าย ขึ้นนั่งนี่เลย ปฏิบัติการขโมยกล่องดำ มาปฏิบัติการ
You're close enough now. Trigger the device. Should hack the commands on the plane and reroute it.
เอ่อตรงนี้ผมลืมอัดเสียงนะครับก็ขออภัยด้วยแต่ที่แน่ๆคือเอ่อการเจาะระบบหรือแฮกของไอ้เนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่ม คุณต้องเดาเองว่าเออมันจะแฮกไปทางไหน หรือถ้าโชคดีเนี่ยก็จะเส้นตรงอย่างนี้เลยเหมือนที่ผมทำ ใช่มันสุ่ม ถ้าคือว่าเออมันขึ้นจุดสีแดงเกือบทั้งหมดแล้วก็ให้รีเซ็ตแล้วทำใหม่อีกรอบนะ เวลาเดี๋ยวเวลาขึ้นเครื่องแล้ว เป็นโหมด วี ทู รอไว้เลยอ่ะ ไอ้นี่จะบินง่ายหน่อยละ ไปพร้อม อ่ะนี่คือเป้าหมายของเราที่เครื่องบิน แต่เราต้องแฮกก่อนเมื่อกี้กดผิดเออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เยี่ยม
Okay, time to damage the engines.
อ้าว โอเคออกลง ยิงเครื่องยนต์ทิ้งไป
How we looking, Pavel?
Like my dear mother on a morning of minus forty. Oh, uh, you mean the airspace. Some jets have just taken off from Fort Zancudo, so not so great. Uh, they're headed
ต้องได้ตามเครื่องบินจนกว่าจะถึงเป้าหมาย มันมันต้องตกสักที่แหละ โอ้ย อ้าวปรับจะอ้าวช็อตแล้ว เครื่องบินตกแล้ว โอม ต้องไปเล่นตามอีก ถ้าจุดจากตรงนี้ไป แน่ๆน่าจะตกทางทะเลสาบนั้นแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Most sea monsters,
จะเพิ่มแล้วไม่ทันแล้ว
trusted.
แม่งเอ้ย โอ้ยดำลงไปดำลงไป เชื่อว่าตอนขากลับน่าจะมีคนมาช่วยละอืม พาเวลมีลูกน้องอีกคนหนึ่งดิเออ ดูซิกล่องดำอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะหานานแน่เลย พอไปทะเลสาบอย่างนี้ นั่นอะไรอ่ะกล่องดำเหรอ ฮะ
Okay, peel your eyes. Looks like I A A agents are moving in.
They're panicking. Good.
อ้าว
Time to remind them why they should stay in their little office.
นั่นมันเอกสารลับ ไอ เอ เอ อ่าเยี่ยมไปเลย หาต่อหาต่อ โอ้โห ก็จะหาเจอ ไล่บนตั้งสามกว่านาทีโอ้โหอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะตกออกแต่ข้างนอกแล้วเนี่ยอ่ะวางวางอ่ะ เพิ่มเสร็จเนี่ยกล่องดำ เก็บซะ อ่ะคืออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าเป็นคนขับ
Hey.
<laughs> อ้าวลืม เอาเอาแล้ว ต้องบู๊เลย
I'll get you there fast, buddy.
บู๊ยากแล้ว โอ้โห เรือติดปืนอย่างนี้ น่าจะยิงยากนะดู และแล้วก็จบภารกิจนี้ทันที เอฟ ไอ บี ไฟล์ที่หนึ่งกับกล่องดำ ไฟล์ complete ฮะ <laughs> มี objective รอง <laughs> โอ้โห <laughs> เลสเตอร์จับได้แล้ว I guess it will be better than no เออ เลสเตอร์รู้แล้วว่าเราซื้อที่นี่ <laughs>